พ่อลูกคู่บุญสุดปัง
ใช่
ล่าสุดนะครับผมรับสายแทบไม่ไหวสายไหมครับ
อืม
สายใหม่ แบรนด์สินค้าดังๆระดับประเทศ
โอ้โฮ
แห่โทรเข้ามาจนรับสายบหวาดบไหวครับพี่น้อง
แม่น ตกใจเลยเพิ่นว่า
อืม
ป๊าด เกิดอิหยังขึ้นพี่น้อง คือโพดคือเหลือแท้
แม่น แม่นอีหลีเอาถ้าจะเว้าถึงในความเป็นกระแส
อืม
หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงยืนหนึ่งในความกระแสมาแรงของหมอลำ
ใช
อัน่นี้กล้าเว้าเลยบ่มีไผกล้าเถียง
แม่น
ยืนหนึ่งในกระแส
แม่นค่ะ
กระแสคือกระแสทุกรอบด้านเลยบ่ว่าสิเป็นหนึ่งกระแสในเรื่องโซเชียลครับ ในเรื่องโซเชียลทุกแพลตฟอร์ม
ค่ะ
ใช่ไหมไม่ว่าสิเป็นแอปฟ้าแอป่ดำแอปแดง
แม น มีเบิดทุกแอป
มีทุกแอป
อืม
กรองพื้นที่สื่อเนาะ
ค่ะ
ทุกแอปแล้วกะสาวน้อยเพชรบ้านแพงกะยังได้คิวงานครับ ได้กระแสจากแฟนคลับอีก
ใช่
ทั่วทุกมุมของประเทศ
แม่น
ต่างอยากได้คิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจอุ๋งอิ๋งเนี่ย
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ใช่
คิวงานแทบแบบล้นมือจนได้เฮ็ดวงสองออกมา
ล้น แม่น
เป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะเป็นวงที่สองนะครับที่ทางบอสโจยมนินทร์กับเฮียหน่อยก็ได้ร่วมมือจับมือกันอ่าสร้างวงใหม่ขึ้นมา
ค่ะ ร่วมมือกัน
เพื่อจะมาตอบสนองในการแบบว่ารองรับงานแหมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มันเกินแบบ
แม่น แม่น มันเยอะใช่
ล้นมืออีหลีอืมนี่ล่ะ
หลายอีหลี
อืมจนพ่ออยากแยกร่างได้พุ่นเนาะสาวโนทาคุกเนาะแล้วที่นี่นะครับผมพูดถึงเรื่องกระแสแล้ว
เออ แม่นแม่น
กระแสต้องมาพร้อมกับอ่าความปังความดัง
ใช่
รายการต่างๆระดับประเทศนะครับผมล้วนอยากได้คิวของอุ๋งอิ๋งบอสโจ
แม่น ไปสัมภาษณ์
ไปร่วมออกรายการ
แม่น
นั่นบอเพราะว่า
ใช่ๆ
เวลาสองคนนี้นะครับพอลูกคู่บุญไปออกรายการใดในประเทศไทยนี่ ไม่ว่าจะเป็นรายการใหญ่ระดับประเทศ หรือรายการเล็กๆ อะไรก็แล้วแต่
ใช่
ล้วนทำให้เรตติ้งของรายการนั้นถล่มทลาย
ถล่มทลาย คนสนใจมาก
อืม
อืม
จนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จนได้รับฉายาว่าเจ้าแม่เรตติ้ง
แม่น
อืม เจ้าแม่หนึ่งในมาแรง
ใช่ มาแรงทุกเรื่องเลย
แล้วที่นี่ อ่ะพอถึงรายการแล้ว หลังจากนั้นนะครับผมแบรนด์สินค้าต่างๆกับแรกๆก็สิเห็นเอาอุ๋งอิ๋งกับบอสโจไปไลฟ์สดเนาะไม่ว่าจะเป็นแบร่นด์กาแฟเอยอีหยังเอยหลายๆแบรนด์แม่นบ่แล้วก็แบรนด์ผลิตภัณฑ์พวกสบงสบู่แหน่อิหยังแหน่ซี้
ใช ใช่ๆใช่
ก็เอาอุ๋งอิ๋งไปไลฟ์สดแบบว่าเหมือน
ขายสินค้า
ในอ่าอยู่ในแอปจั่งซี้แบบในช่องของเจ้าของก็
ในแอปอา แม่น
ทำรายได้นะครับผมก็ถล่มทลายเช่นเดียวกัน
แม่น แฟนคลับเยอะ แฟนคลับสาวน้อย
อืม
แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับบอสโจหลายแรง
อืม แฟนคลับพร้อม
มี
support เพิ่น
ใช่ พร้อมซัปพอร์ตไม่ว่าจะจับธุรกิจ
อ่า
หรือว่าจะขายสินค้าด้านไหนให้ลูกค้า
แม่น
อย่างเงี้ยแฟนคลับก็แห่กันไปซื้อกันเต็มทั่วประเทศอืม
อืม อีหลี นั่นล่ะครับผม แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เห็นทางบอสโจกับอุ๋งอิ๋งพ่อลูกก็ได้เซ็นสัญญานะครับก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับอ่าคลินิกดัง
อา แม่น คลินิกดัง ใช่
นะครับก็คือกังนัมคลินิกเนาะ
แม่นค่ะ
และก็ล่าสุดนะครับก็ได้ไปเห็นถ่าย เอ็ม วี แล้วก็ทำเพลงเพื่อที่จะเอาไปร้องบนเวทีใช่ไหมเอาไปโปรโมทเนาะในช่วงอ่าของ
ใช่ ใช่
อ่าเขาเอิ่นว่าผู้สนับสนุนแหม
แมนแมนสปอนเซอร์ค่ะ
สปอนเซอร์จังซี่ครับอ่า แล้วกับพร้อมกับอุ๋งอิ๋งก็ได้โพสต์รูปบ่อยมากกับแบรนด์อ่าผลิตภัณฑ์แหมที่เป็นสีชมพูเนาะที่มี่แถมฟรีกระบอกน้ำด้วยถ้าซื้อครบ
อืม ผลิตภัณฑ์ ใช ใช
หนึ่งพัน
่
บาทอะไรอย่างงี้
อ่า แฟนคลับก็แห่ไปซื้อหลายเด้แฟนคลับบ้านฮัก
แม่น
แฟนคลับน้องอิงก็หลาย
อืม
อ้าวว่าว่าแต่เห็นน้องลงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์น่ะ ก็ไปซื้อมาแล้วนะสั่งมาแล้วนะ
อืม
อ่า ส่งถึงบ้านแล้วนะ
นั่นล่ะพี่น้อง
แต่ว่าเว้าถึงบอสโจกับน้องอิงปากเพิ่นศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด้
อืมอืมอืม วาจาสิทธิ์ซะจังซี่ซะ
วาจาสิทธิ์เออ
อืมวาจาสิทธิ์เพราะว่า
นั่นแหละวาจาสิทธิ์
ปีที่แล้วได้สาวกูเข้า
อ่า
จำได้ว่าประมาณเดือนกุมเอ่อตุลา
ตุลาบอสโจน่ะ
ตุลาบอโจได้ไปถ่ายรูปอันคู่กับผลิตภัณฑ์
อืม แม่น นี่
กาแฟดังเนาะ
กาแฟดังเฮายังได้เว้าอยู่เด้คลิปนี้อืม
ไปถ่ายรูปอ่าสมัยนั้นบอโจว่าจังไหนนะตะกี้
บอสโจเพิ่นว่า
อืม
อ่า นี่เนาะ ให้พี่น้องโชว์โชว์เลยเนาะเออ
อืมนี่นี่นี่จะให้โซ่อ่ะผู้อ่าน
โชว์เลยอ่ะ อ่ะ
นี่นี่นี่เป็นรูปรูปนี้นะครับที่บอโจถ่ายเมื่อปีที่แล้วเนาะและพร้อมแคปชั่นที่ดึงดูด
ค่ะ ค่ะ ใช่
ดึงดูดผลิตภัณฑ์ดึงดูดอันนี้เข้ามาเลยสนับสนุนเลยอ่ะ
เพิ่นว่า อืม เพิ่นว่าเบอร์ดี้ยังไม่ได้สนับสนุนผมนะครับแต่ผมจะบอกไว้ก่อน
อืม
ผมและอุ๋งอิงเปิดรับสมัครเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ใหญ่ๆได้นะครับ
อืม
สินค้าตัวไหนสนใจทักได้เลยเพิ่นว่าบัด
อืม
นี่แหละว่าจาศักดิ์สิทธิ์แห้ง
แมน
กะที่เพิ่นได้เป็นพรีเซนเตอร์อ่าคลินิกดังไงเห็นบ่ช่วงนั้นบ่ได้เปิดอยู่ว่าคลินิกใดอ่า
อืม แมน อืม นั่นล่ะคือ
อืมก็เข้ามาเลย
ตั้งตั้ง ตั้งแต่เพิ่นเว้ามาบ่กี่เดือน
แม่น
แล้วเราเห็นถึงความเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเลยว่า
บ่กี่มื้อบ่แม่นแม่น
สินค้าเริ่มแบบว่า
สินค้าเริ่ม
สนใจอยากได้อุ๋งอิ๋งกับบอโจไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้
ใช่ให้ ไปเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ไปรีวิวสินค้าไปขายสินค้าไปอะไรโหหลายหลายสินค้าแห้งหลายโตแห้งที่
อืม ครับ อืม ครับ
พ่อโจกับอุ๋งอิงอะไปออกร่วมกันไปขายร่วมกันใช่ไหม
ครับผม ทุกคนย่อมมีความหวังผมก็ย่อเอ่อทุกคนย่อมมีความฝัน
อืม อ่า
ผมก็ย่อมมีความฝันระถ้าเรามีความพยายามมุ่งมั่นกฎของแรงดึงดูดพลังบวกพลังฝัน
อ่า อืม
อาจจะนำสู่ความเป็นจริงได้เสมอนะครับบอโจมาบอกจังซี่และวันนี้นะครับก็เป็นจริงจริงๆหลายๆอย่างนะ
ค่ะ ใช่ ก็เห็นแชร์ อ่า
นี่
จังใด
หลังจากโพสต์พ่อโจอุ๋งอิงรับงานพรีเซนเตอร์ตกใจเลยสินค้าโทรมาเยอะมากและมีแบรนด์ดังๆระดับประเทศรออีกว้าวสุดปัง
ตกใจเลยว่าซั่น อื ม ว้าว
อ่าผู้ใดสปอนเซอร์นะครับผมแบรนด์สินค้าใดสนใจโทรไปเลย ศูนย์ แปด สี่ สอง สอง เก้า สอง สอง เก้า ห้า
ป๊าดตอนนี้ตอนนี้ปังมากไม่ว่าจะ
โทรเข้าไปเลย อืมตอนนี้ รับสายไม่ทันแล้วเนี่ยสายไหม
เนาะ รับสายไม่ทันแล้วตกตกใจเนาะแล้วล่าสุด
ครับแบรนด์ใดล่าสุดแบรนด์ใด
เปิด ป๊าดระดับหมื่นล้านพู้นแหละเพราะว่าแบรนด์นี่เฮาเห็นเฮากินตั้งแต่สมัยเฮาเด็กน้อยเฮาจำความได้แหม
แม่นบอ แม่นเขาเป็นวัยรุ่นเนาะตั้งแต่สมัยเด็กน้อยพุ่น
ใช่ จนเฮาทุกวันนี้ก็ยังกินแล้ว
ทุกวันนี้ก็ซื้อกินนะ
คนต่างชาติก็กิน
อืม
เวลาเราไปเที่ยวไปไหนเนี่ย อ่าแบรนด์นี้เนี่ย คนต่างชาติสิหอบไปเลยมักเลย
อืมแมนแมนแมน
เพราะว่าอันนี้มันกินได้ทุกประเทศ
อืม
อ่า แล้วในประเทศไทยนี่ก็ดังมาแรงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของ
อืม จริงๆ
ประเทศไทย
อืม
อืม แบรนด์นี้
อืม
ล่าสุดพ่อกับลูกได้เป็น
แมนครับ
พรีเซนเตอร์
ละ อ่าล่าสุดนะครับบอสโจยมนินทร์นะครับหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้โพสต์แท็กหาน้องอุ๋งอิงนะครับอุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพงบอกว่าขอบพระคุณสาหร่ายเถ้าแก่น้อย
ป๊าดนี่ล่ะค่ะ
แบรนด์ใหญ่ระดับประเทศสนับสนุนพ่อโจอุ๋งอิงไลฟ์สดสองไลฟ์เตรียมตัวขบเคี้ยวสาหร่ายได้เลยแฟนๆ
อ๋อ อื
ส่วนจะไลฟ์วันไหนเดี๋ยวแจ้งวันเร็วๆนี้ครับ
ม อ๋ออันนี้จะไลฟ์ไม่ใช่ว่าพรีเซนเตอร์เนาะ
อืม
อันนี้ไลฟ์อ่า
อ่า อ่ะต้องมารอเบิ่งกันว่า
อ่า รอเบิ่ง
เพิ่นสิ
ว่าจะ
แจ้งว่าจังใดอะไรยังไงเนาะ
เนาะเนาะ อ่า อันนี้ก็คือยังไม่แจ้ง
อืมจะเป็นไลฟ์สองไลฟ์
อ่า อ่า จะเป็นไลฟ์อืมป๊าดปังค่ะ
อ่า อนาคตเราก็อยากเห็นอันนี้นะตอนนี้ภาพอุ๋งอิงเนี่ยสาวกุ๊ก
ปังบ่ไหว อ่า
ภาพอุ๋งอิงก็ได้ขึ้นป้ายโฆษณานะโฆษณาใหญ่ๆอ่ะของแบรนด์กังนำน่ะเนาะที่ขึ้นป้ายโฆษณา
อืม แมนแมน แมนแล้วแบรนด์นี้ โอ้โห ด้านบิว จิตจาริยา
ดิวจิตรชริยาบุญธรรม
อ่าก็ได้มาคอมเมนต์ปังบ่ไหวละอายเนาะเพิ่นว่า
อืม
แล้วเฮียหน่อยก็ของชอบเลยเซียวว่าสันอร่อยแมนของมักข่อยข่อยกินอยู่
เฮียหน่อย อืม
เกือบทุกมื้อแหละ อ่าแบรนด์นี่ดังอีหลีบ่มีผู้ใดว่าบ่รู้จัก
ครับ
รู้จักทุกคนแบรนด์เถ้าแก่น้อยตั้งแต่สมัยเฮาสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปี
แมน อืม
เพิ่นน่ะ อ่า อะไรนะ หนุ่มน้อยร้อยล้านน่ะแม่นบ่เขาเขาเรียกว่าอะไรนะเถ้าแก่น้อยร้อยล้านแม่นบ่แต่เดี๋ยวนี้ล่ะเอออายุน้อยร้อยล้านแล้ว
อ่า อืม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 อายุน้อยร้อยล้าน อายุน้อยร้อยล้านก็เลยเป็นภาพยนตร์ในประมาณนี้เนาะอืมเป็นหนัง
แม่นเป็นหนังเป็นหยังออกมาแม่นแล้วที่นี่อ่า ปัจจุบันนี้เพิ่นก็
สิบยี่สิบปีผ่านไปแล้วนะ
หลายหลายเออหลายหมื่นล้านแล้วอืม
อ่าจากร้อยล้านไม่เป็นพันล้านหมื่นล้านไปแล้วหรอแบรนด์เนี้ยเนาะ
ใช่พู้นแหละ พู้นแหละ
บอกถึงว่ายอดขายเพิ่นแหมยอดขายปังจริงเราก็ยังซื้อกินทุกวันนี้เลยเนาะ
ก็มีทุกที่ ใช่ ใช่ แม่นค่ะพี่น้องโอ้โฮสุดยอดอีหลีป๊าดสุดยอดพ่อกับลูกว่าซั้น
อืม อืม
เป็นวาจาสิทธิ์อีหลีเนาะเพราะว่าเราเห็นน่ะน้องอุ๋งอิ๋งเว้ามาคือจั่งบ่มีอิหยังเนาะ
ครับ อืม
แบบน้องก็เว้าเล่นๆหัวๆหยอกกันกับพ่อเพิ่นปกติเนาะเบิ่งเด้อน่ะแบ๊ๆสิพาพ่ออีพ่อดังเนาะเออหล้าสิพาพ่อดังว่าซั้นนั่นแหละพี่น้องป๊าดเหลือเชื่อ
อืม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  อืม ปังอีหลี
จั่งว่าแฟนคลับว่าคาถาอุ๋งอิ๋งน่ะได้ผลหลายคนแล้วเห็นบ่น่ะ
อืม
เออ
นี่ล่ะพี่น้องครับพ่อลูกคู่บุญคู่บารมีเพิ่นอีหลีสาวคู่ตั้งแต่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยตั้งแต่อุ๋งอิงมาอยู่เป็นลูกของบอโจนี่รู้สึกว่าอะไรมันก็ปังไปหมดเลย
อีหลีป๊า ด เหลือเชื่ออีหลี แม่น เออใช่ใช่ ก็ปังก็ดีไปหมด
ขยับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
อ่า ใช่ไม่ว่าแล้วแล้วไม่ว่าจะปล่อยเพลงไหนเนาะ
อืม ครับ
ก็เห็นบ่มื้อก่อนก็ปล่อยเพลงฮักน้องได้สองเมาของบอสโจนั่นก็หนึ่งมาแรงติดของประเทศไทยติดของเพลงตอนนี้ก็ยังติดมาแรงอยู่เดะยังอยู่สามมาแรงอยู่เพลงพ่อโจน่ะแหม
อืม มาแรง อืม ครับผม
อ่า แล้วพ่อลูกนี่คือปล่อยเพลงไหนมาก็คือปัง
อื ม
แฟนคลับให้ความสนใจเยอะ แล้วก็สื่อให้ความสนใจเยอะ
ครับ
บ่ว่าพ่อโจสิเฮ็ดหยังน้องอิงสิเฮ็ดหยังจั่งซี้แหมเนาะ
ครับผมอ่ะแล้วเพิ่นกับซิมีโปรเจกต์พิเศษนะครับผมเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิด
โอ้ย
เก้าวัน
อืม
เก้า คืนนะครับเริ่มวันที่
ป๊าด
สิบสอง มีนาจนถึง ยี่สิบ มีนา
อ่ะ
อ่ารับชม เก้า คืนรวดเลย พร้อมศิลปินรับเชิญอีกหลายท่านเหมากลุ่มปิด
โอ้โห
เก้า คืนแบบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับหรือว่าเหมาแบบ
ป๊าด
สาม วันแบบ สามร้อยสามสิบสาม บาท หรือทีละวันก็ได้วันละ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท อืม แต่ถ้าจะให้คุ้มทีเดียวเลยก็คือซื้อ
อืม
เก้า วันไปเลย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
คุ้ม
เก้าเก้าเก้า เลขเก้าเป็นเลขสวย
แม่นเลขมงคลค่ะพี่น้อง
อืม รับชมซอดแจ้งนะคร
อันันี้ก็คือของวงใหญ่ใช่ไหม
บ
รับรับชมวงสาวน้อยอ๋อ
แม่นเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิด พร้อมศิลปินรับเชิญอีก
โอ้โห อีกเพียบแม่นบ่อืมคุ้มคุ้มค่ะพี่น้อง
อืม คุ้มอีหลีครับผม
คุ้ม บางคนบ่มีเวลาไปเบิ่งหมอลำเนาะ นี่เข้ากลุ่มเลยค่ะ
แม่น
เข้ากลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยค่ะ
ครับผมอ่ะแล้วก็ฝากงานขึ้นนี่นะครับ
อ่า
วันที่ ห้า มีนาคมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมวงใหญ่เต็มวง แสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการครบทุกรสชาติในเวทีเดียวนะครับ
ค่ะ
วันที่ ห้า มีนาคมอยู่ที่วัดป่านาเยีย
ตำบลนาเยีย อำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
อืม จังหวัด
อยู่อำเภอนาเยียค่ะ
ครับ
ไปเด้อพี่น้องทางอุบลหรือว่าใกล้เคียงเนาะไปให้กำลังใจสาวน้อยหลายๆค่ะพี่น้อง
ครับผม ครับ ครับผมอ่ะสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนมาส่งข่าวสารให้ เอฟ ซี แฟนคลับ ได้รับฟังกันนะครับผมผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ของเฮาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวกุ๊กเขมราฐบ่าวโจ้ดีไซน์ด้วยนะครับสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนกับสิขอลาไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
ในคลิปหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ